ปลาส้มทอด ทอดอย่างไรไม่ให้ปลาส้มติดกระทะนะคะ เคล็ดลับง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลมีวิธีทอดปลาส้มอย่างไรไม่ให้ติดกระทะ เอามาฝากทุกท่านกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะค่ะ และนี่ก็คือปลาส้มที่เคเลซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ หลายๆคนคงเบื่อนะคะ กับการทอดปลาส้มเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยทอดมาแล้วเนื้อหายหมดเหลือแต่ก้างเนื้อยุบลงไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องมีเคล็ดลับในการทอดค่ะ ค่ะ เคล็ดลับเลยนะคะ ก็ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ เราจะนำปลาส้มนะคะมาคลุกแป้งข้าวเจ้าก่อนที่จะนำไปทอดค่ะ วิธีนี้แหละค่ะจะทำให้ปลาส้มนะคะ ไม่ติดกระทะค่ะ แล้วก็เนื้อปลาส้มยังอยู่เยอะนะคะ จากนั้นค่ะเราก็นำปลาส้มนะคะมาคลุกกับแป้งข้าวเจ้าได้เลยก่อนที่จะนำลงไปทอดนะคะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าการทอดปลาส้มเนี่ยเราต้องนำปลาส้มไปล้างน้ำก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยเอามาทอด บางคนก็เอาไปล้างน้ำนะคะ แต่ว่าแค่เลเนี่ยไม่ไม่เอาไปล้างน้ำนะ เพราะว่าเคยทดลองเอาไปล้างน้ำแล้วมาทอดครั้งหนึ่งเนี่ยปลาส้มความเปรี้ยวมันจะลดลงอะค่ะ ค่ะเราจะคลุกปลาส้มให้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะนำลงไปทอดเนาะ ค่ะ เมื่อเราคลุกแป้งได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดกันเลยค่ะ เราจะรอให้น้ำมันร้อนนะคะ ถึงจะเอาปลาส้มลงไปทอด ไฟในการทอดปลาส้มนะคะ ก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน อย่าใช้ไฟแรงค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวปลาส้มจะไหม้นะคะ เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ ก็นำปลาส้มลงไปทอดได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ทอดโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนปลาส้มเหลืองเลย เมื่อปลาส้มเหลืองเราก็ตักออกได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะก็จะหมดปัญหาปลาส้มติดกระทะ ทอดปลาส้มแล้วเนื้อหายค่ะ เมื่อเหลืองดีแล้วนะคะ ก็ตักออกได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูปลาส้มทอด ทานคู่กับพริกมะนาวหอมแดงอร่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ